ดูครับ นี่คือไข่เป็ดเนาะครับ เป็ดไล่ทุ่งนะครับ เป็ดไล่ทุ่งว่าส่วนนี้เพิ่นเฮ็ด อ่า มีนาปังนะครับมีนาปังมันก็ ยามเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับเพิ่นก็เอาเป็ดมาเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หลาย เต็มไปหมดเลยรอรอแม่ค้าเพิ่นมาหับเนาะมารับเนาะนี่เฮาก็มาแวะซื้อนะครับแวะซื้อนำเพิ่นนี่ล่ะ อืมหลายหลายหลาย <laughs> เออ เอา
คนเลี้ยงเป็ดต้องกินแบบนี้
โอ้ยนั่นแหละครับของอร่อยเลยนั่นน่ะ ผมผมชอบเอาไปผัดน้ำมันหอย
ของท้องนาแท้ๆเลย
เออผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลย
ไล่เป็ดไปด้วยเก็บไปด้วยผักบุ้งมั่งตรงนี้มั่ง
เออมามาจากไหนครับเนี่ย
นครสวรรค์ค่ะ
โอ้ มาจาก
แต่หนูมาเลี้ยงนี่นานแล้วแต่
ประจำใช่
แต่ไม่ได้ออกมาขายไง
มา อ๋อมาอยู่ที่นี่เลยบ่
อยู่เลย
โอ้ โอ้คนมาจากนครสวรรค์
ก็เลี้ยงอยู่ตอนนี้หนูเลี้ยงตกยี่สิบปีแล้วแต่ไม่ไม่ได้ออกมาขายเพิ่งออกขาย
อืม
ปีปีแล้วนี่เอง
อ๋อส่ง
มีแต่ส่งอย่างเดียวส่งอย่างเดียว
ส่งอย่างเดียว
อีกคนนี้รถลาจอดข้างถนนคอกเป็ดอยู่ข้างถนนเขามาถามซื้อเรื่อย
อ๋อใช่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 ทางผ่านไงก็เลย
ก็เลยเอ้า หนูสอนเราขาย
<laughs> ทางผ่านมันก็มันก็ขายได้นะ
จ้ะ
คนผ่านไปผ่านมา เพราะว่าบางทีไข่เป็ดมันมันหายากอยู่นะ
จ้ะ
นอกจากจะไปตลาดเท่านั้นเองนะ
จ้ะจ้ะใช่เพราะไม่มีตามเนี่ยนะ
ตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นไข่สดสดมันก็ น่ากินนะ
จ้ะ
เป็ดไข่ไร้ทุ่งมัน มันสีสีสันมันต่างกันอยู่ได้ผมว่า อืมครับ โอ้ แต่ก่อนไม่ได้ขายเนาะ
ทีก็ออกตลาดนัดพรุ่งนี้หมด
โอ้ใช่ใช่ใช่
ไปนัดไปเสขายได้อยู่สามร้อยสี่ร้อยแผงเลยนะ จ้ะขายได้
เออนี่
ไม่ไปส่งในตลาดก็มีบางเจ้าเขาไปส่งในตลาดด้วย
แม่อยู่ไหนกันน่ะ
ใช่
อืมที่เขียวนี่แหละ
อ๋ออ๋อใช่
ดู
มีมีมีย่าเพื่อน
ก็ดีนะเอาคัดลูกนะ
ย่าเขาก็เลี้ยงแบบนี้แหละ
อ๋อตัวนี้ไซส์ไซส์ใหญ่เลยบ่ครับไซส์ใหญ่ไหม
จ้ะจ้านี่ใหญ่
ไซส์ใหญ่เท่าไหร่นะ
มันอยู่ร้อย ถ้าถ้าหนูคัดเลยมันร้อยสามสิบแต่หนูยังไม่ได้เอาลูกเล็กๆออกให้มันไงแต่มันสวยมากเลยเนี่ย
ร้อยสามสิบบ่
ได้ค่ะ สวยมากเลย
อืม
ช่วง เมษาพฤษภา ถูกมาก
อ้าวถูกบ่
ใช่ค่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าข้าวนาปังจะเกี่ยวหมดทุ่งเลยแล้วคราวนี้ไข่ก็จะออกดี
อ๋อ อ๋อ
ใช่
คำก็เลยไข่เยอะ
ใช่เยอะเลยเยอะเราก็ขายถูกช่วงนั้นร้อยเดียวลูกยังใหญ่ยังใหญ่แปดสิบร้อยเดียวเอง
อ๋อ อ๋อก็ขึ้นกับกับเวลาด้วยเนาะ
นี่แหละ ใช่ค่ะ
กับ
กับแบบว่ามันมีที่ปล่อยเป็ดไงคันนี้ไม่มีก็
ปริมาณไข่เนาะ
มันก็จะแพงน้ำออกน้อย
ใช่เพราะกินอาหารอย่างเดียวไม่ออกเลยล้าวนึงล้าวหนูเมื่อวานย้ายสองรอบเป็ดสามพันกว่าไข่สี่สิบลูก
โอ้โห
ให้ให้อาหาร อะไรอย่างเงี้ยบ่
เลยให้อาหารไม่ได้แล้วเจ๊ง เลยเลยปล่อยตัวมันไปเลยว่าให้มันหลุดไปเลยแล้วก็
อ๋อ
น้ำลดเรามันก็มีแต่ไข่อะค่ะ
ครับ